4เธอบอกเป็นได้แค่เพื่อนอันที่4 4แล้วก็อันสุดท้ายอันที่4กูขอนะไอ้พวก4คนเนี่ยกูขอแบบกูขอเอาข้อกว่าแบบกูจะงัดทั้งข้อไปเตะไข่มึงอะมึงบอกกูอยากรู้ไหม อันที่4เจ็บกว่าขอเอาทั้งข้อกูเนี่ยไปเตะไข่มึงได้ไหม โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่านะครับ <laughs> วันนี้มาอยู่กับผมในรายการอ่านคอมเมนต์นะครับ คิดรายการใหม่ออก <laughs> โอเคเราจะมาอ่านคอมเมนต์กัน ว่าแต่ละคอมเมนต์จะเป็นยังไงผมคัดสรรหาคลิปมาแล้วนะแล้วจะไปอ่านพร้อมๆกันเลย ก็ ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับก็ถ้ามีเสียงรถเสียงลาหรือว่าเสียงกล้องอะไรหน่อยเพราะโทษด้วยนะครับคือผมทำห้องใหม่พื้นหลังขาวเหมือนเดิมแล้วแบบมันเป็นห้องเก็บเสียงนะครับเสียงกล้องอะไรก็ขออภัยด้วยครับเราจะไปอ่านคอมเมนต์กันอยู่2คลิปนะครับคลิปแรกไปดูคลิปแรกกันเลยขอปิดเสียงไว้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เวลาผู้หญิงอาบน้ำ ถอดหมดไหม กูอยากรู้เหมือนกัน <laughs> มึงยังอยากรู้อีกเหรออ่ะไปอ่านคอมเมนต์ที่1กันเลยครับมาครับ อะไรวะคำตอบแรก น้องมิ้นใช่ไหมพี่มิ้นแต่เอารูปพี่เมย์มาใส่ เราไม่ถอดหมดเราอายบ้าน โอ้โห มึงขนาดมึงอาบน้ำมึงยังอายบ้านอีกเหรอ <laughs> นี่มึงบ้าปะเนี่ยโห ดูคอมเมนต์ข้างล่างดิ ไปดูที่2กันเลย2มันก็เหมือนผู้ชายแล้วผู้ชายล่ะ ตัวกูนะ ตัวกูหมดครับกูจะใส่ไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> ไป3หมดมั้งอยากรู้ดีนะ หมดมั้ง หมดมั้ง โอ้โหมึงใช้คำว่ามั้งเหรอฮะ4เลยอย่าหาถาม เลื่อนลงไปอ่านสิใช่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  มึงถามทำอะไรอ่ะโอ้โหผู้หญิงอาบน้ำถอดมึงไหมมึงบ้าเหรอ แม่มึงใส่สบงอาบอ่ะ โอ้ยกูหัวจะปวดวะ ต่อไป ใส่ชุดเจ้าหญิงอาบน้ำค่ะ มึงยังจะหาถามอีกเนาะ กูหัวจะปวดว่ะไอ้พวกที่ถามอย่างนี้มึงไม่มีสมองเหรอวะอะ ผู้หญิงอาบน้ำทำไมมึงบ้ามึงยังแบบ มึงต้องการยอดวิวยอดไลค์ใช่ไหมมึงมาถามอย่างนี้โอ้โหมึงลองถามแม่มึงแล้วกัน แม่มึงใส่สบงอาบน้ำเหรอ โอ้โหหัวจะปวด ก็อันนี้จะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ส่วนมากเขาก็พิมพ์ว่าหมดนะครับเพราะเขาไม่อยากกวนตีนเจ้าของคลิปเท่าไหร่นะครับส่วนมากเขาจะ หมดนะครับ ไอ้เจ้าของคลิปเนี่ยมึงบ้าหรือมึงบ้าเนี่ยเฮ้ยกูถามจริง โอเคครับไปอ่านคอมเมนต์ไอ้ วิดีโอต่อไปเลย อันไหนเจ็บกว่ากัน อ่ะกูอยากรู้จริงๆแต่ละคอมเมนต์มันจะคอมเมนต์กันว่าอะไรไปดูอันที่หนึ่งกันเลย เจ็บทุกอัน มันต้องเจ็บทุกอันอยู่แล้วไหม เข้าใจคิดเข้าใจคิดหนึ่ง ผมคิดว่าคุณเลยคุณแฟน <laughs> หนึ่งปุ๊บ แบบตึ้ม หน้าผู้ชายจะรู้ดีเว้ยเวลาเราเตะไข่อะหน้าแบบน่าจะเขียวขึ้นแหละแบบเหมือนเดอะฮักอะ <laughs> คือแบบเขียวขึ้นแล้ว กูจุกอะกูแบบโดนเตะไข่อะแม่งจุกมาจนสมองเลยนะเว้ย <laughs> อ่ะอันที่สอง ก็ ไอ้อะไรนะบาดใช่ไหมอันที่สองก็เจ็บเหมือนกันครับโดนน้ำไม่ได้เลยหนึ่งโอเคก็ต่อไป มันจะมีคนตอบอันที่สี่ไหมวะไปรอไปดูกันเลยสี่ อีโมจิออนด้วยสี่ สี่ โอ้โดนเตะไข่กับโดนมีดบาดมึงบอกอันสี่เจ็บกว่าแค่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันดีสุดแล้วบอกอันที่สี่เจ็บกว่า กูหมดเขาจะพูดว่ะอันที่สี่เจ็บกว่า สี่หนึ่งสองสามหนึ่ง ไอหนึ่งสองสามเข้าใจคิดแต่สี่เนี่ยโอ้โห มึงแบบมึงสุดยอดเลยว่ะ ยกนิ้วให้ สี่ค่ะสี่อีกแล้ว สี่เธอบอกเป็นได้แค่เพื่อนอันที่สี่ สี่แล้วก็อันสุดท้ายอันที่สี่ กูขอนะไอ้พวกสี่คนเนี่ยกูขอแบบกูขอเอาข้อกว่าแบบกูจะงัดทั้งข้อไปเตะไข่มึงอะมึงบอกกูอยากรู้ไหม อันที่สี่เจ็บกว่าขอเอาทั้งข้อกูเนี่ยไปเตะไข่มึงได้ไหมฮะมึงบอกมึงบ้าอันที่สี่เจ็บกว่าโอ้โหกูขอแบบทั้งข้อกูเนี่ยทั้งข้อกูเนี่ยตึ๊บไข่มึงอะเอาไหม มึงจะได้รู้ว่าอันที่1เจ็บกว่า กูสรรหาพิมพ์เนาะกูเอาทั้งข้อกูนะแบบจะเป็นนักเตะแข้งสายฟ้าของอะไรนะ เป็นแบบ โกอันจีเลยอัคคีสลาตันตื้มยันไข่ มึงจะได้รู้มึงจะได้เปลี่ยนตัวเลข <laughs> ไปต่อไป4ไม่เจ็บหรอกดีมากไอ้น้องไปอ่านต่อไปอ่านลงมาข้างล่างหน่อย4เพราะเคยโดนอ่ะ กูจะท้อกับพวกที่มึงเจ็บกว่า4ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บครับเพราะเราได้เป็นแค่เพื่อนครับ แล้วมันก็เรื่องจริงด้วยครับแต่มันก็อยู่ครับ โหสึกกูอยากไปเจาะยางแม่งทีละคน แต่ร้องไห้จริงครับไม่เจ็บพอดีมีสำรองอุ้ย แต่ตาย ไปต่อไปแม่ตี อันนี้แหละที่กูต้องการมีสักที พวกมึงเคยสงสัยไหมเวลาแบบต่อยกับเพื่อนโดนครูตีแบบโดนเพื่อนตีโดนสาวตีโดนแฟนตีโดนครูตีโดนทุกอย่างตีไม่เจ็บโอ้โหแม่ตีบาทเดียวร้องไห้ มึงเคยเป็นไหม กูนี่ประจำเลยต่อยกับเพื่อนมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนกูไม่ร้องครูตีมากี่ทีกูไม่ร้องแม่กูเอาแบบเอาไม้แขวนเสื้อฟาดทีเดียวกูร้องไห้ MVP เลยแม่ตี โอเค กดใจให้ แม่ตี โอ้สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย4สำหรับผมนะโคตรพ่อโคตรแม่เจ็บโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ โอ้อันนี้ผมทำได้เลยนะคือ แค่มันบอกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า มึงบอกโคตรพ่อโคตรแม่เจ็บเลยเหรอ โอ้ยเจ็บคงเจ็บน่าดูนะ คงแบบ โอ้ยเจ็บอะโคตรพ่อโคตรแม่เจ็บเลยมึงตายเหอะ5โดนแม่ตี4ร้องไห้ แม่ตีเจ็บกว่า แฟนเลิกเป็นสิ่งที่เจ็บสุดแล้ว กูขอเอาขามึงกูจะเป็นโกเอนจิชูยาวไปเตะไข่มึงอะมึงจะได้เปลี่ยนตัวเลข ว่ะ ทุกคนพอขอเข้าสาระแป๊บนึงนะครับขอเข้าสาระหน่อย คือ1 2 3 4เนี่ย ทุกคนอาจจะพิมพ์ว่า4เจ็บอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะแบบบางคนอาจไม่เคยโดนเนี่ยบางคนแบบไม่เคยโดนเขาบอกว่า4เจ็บกว่าเขาบอกว่าเป็นเพื่อนเจ็บกว่าใช่ไหม กูจะเป็นไซตามะไปต่อยรถมึง กูอัดคลิปปุ๊บมึงก็มากันจัง <laughs> 4อาจเจ็บ <coughs> สำหรับคนที่ไม่เคยโดนอันที่1อันที่2อันที่3นะครับเสียงแจ้งเตือนอะไรขอไปด้วยนะครับ คุณรู้ไหมว่ามันไม่เจ็บเท่าอันที่1 2 3นะครับ ผมบอกไว้เลย การที่ผู้หญิงบอกเลิกเราเป็นผู้ชายไม่ต้องไปเจ็บกับแม่งละ มึงเป็นราชสีห์ได้แล้ว <coughs> มึงเป็นราชสีห์ได้แล้ว กูเข้าสาระเนี่ยมึงต้องมีสำรองไว้ มึงแบบ มึงต้องมีสำรองไว้เขาบอกเลิกมึงคนนึงมึงก็ไปคุยกับคนสำรองมึงไง ยากตรงไหน มึงก็ไปคุยกับคนสำรองมึงคนสำรองมึงผู้ชายนะผู้ชายไม่ต้องหาประมาณ 4-5 คนเลยมึงต้องแบบมีแชทลับไว้ 4-5 คน แฟนมึงบอกเลิกนะมึงบอกว่าอ่ะสมมติว่าคุยเล่นๆ5คนมึงไปขอคนที่1คนที่1ไม่ให้อ้าวไปขอคนที่2คนที่2ไม่ให้คนที่3 4 5เนี่ยมันต้องมีสักคนที่ให้มึงอ่ะ กูฝากไว้คิดนะสำรองเอาไว้ไอ้เด็กเหี้ย มึงจะแบบ4เจ็บที่สุดเจ็บมึงสิ มึงบ้าเหรอ อันนี้ผมด่าแบบผู้ชายนะผู้หญิงอาจแบบ ผู้หญิงผมเข้าใจว่า แบบเนี้ยเจ็บกว่าอันนี้ผมเข้าใจผู้หญิงนะแต่ผู้ชายเนี่ย กูด่ามึงเลยนะ <laughs> มึงจะดราม่าอะไรกูไม่สนนะแต่กูด่ามึงเลยนะ <laughs> มึงนี่สุดจะทนจริงๆว่ะ ไปต่อไป4เจ็บจนตายได้เราคิดกับเธอแค่เพื่อนเจ็บสุด4เจ็บสุด4เจ็บสุดแล้วก็มึงเป็นได้แค่เพื่อนเจ็บสุด โอ้โหกูนี่คันปากตั้งแต่แบบ4มาเจ็บจนตายได้ เธอ ตายเลยเหรอครับ มันตายได้เลยเหรอกูพูดเลยนะไอ้ที่แบบอกหักแล้วจะไปฆ่าตัวตายหรือคิดสั้นเนี่ยมีแต่พวกปัญญาอ่อนเว้ยผมพูดเลยคือแบบ มึงบ้าชีวิตมึงมีแบบผู้หญิงบนโลกเนี่ยอันนี้มีแต่คอมเมนต์ของผู้ชายนะครับผู้หญิงบนโลกเนี่ยมีประมาณ 800-900 ล้านคน มีเป็นล้าน โอ้โห ประเทศไทยอาจจะมีแค่10 <laughs> ล้าน มึงจะแบบโอ้โห4เจ็บสุด กูขอเอาแข้งใช่ไหมขอเอาแข้งสายฟ้ากูเนี่ยไปเตะไข่มึง <laughs> คือผมบอกเลยนะไอ้ที่บอกว่า4เจ็บสุดเนี่ยพวกมึงมีสมองกันปะวะหรือแบบโอ้โหมึงหมกมุ่นอ่ะอันจริงมึงหมกมุ่นมึงไม่ได้แบบ มึงไม่ได้แบบ อะไรนะ ช่างแม่งเหอะลืมละ <laughs> มึงหมกมุ่นไว้เอาจริงๆ ถ้ามึงแบบ เปิดใจให้กว้างนะการที่ผู้หญิงบอกเลิกมันก็เป็นปกติครับเพราะมันแบบ ผู้ชายเรามันต้องมีแบบมีสมหวังแล้วก็มีผิดหวังบ้างปกติแต่ที่มึงบอกว่า4เจ็บจนตายเนี่ยมึงเป็นแค่เพื่อนได้เจ็บสุดเนี่ยอันนี้มึงควาย <laughs> ไม่ดราม่านะอันนี้ผมพูดความจริง ไปกันต่อ จริงๆก็เจ็บทุกอันแหละแต่อันแรกเจ็บสุดจุกด้วย เอาเวลิกูดไปเลยอันแรก ทุกอันยกเว้นอันที่4เอา MVP ไปอีกคนเลยครับกูไม่ออกเจ็บสุด <laughs> กูไม่ออกเจ็บสุด คงไม่ต้องพูดนะ คือกูต้องเจ็บทั้งใจเลยแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้ว่ะเราเป็นคนธรรมดาทำใจนะ ไปต่อ ทุกอันยกเว้นอันที่4ดีมากน้องยานิสา สิชอบกินมะนาว4เพราะเคยโดนเลยรู้ มึงเคยโดนแต่มึงไม่เคยโดนแข้งสายฟ้ากูเตะไข่มึงใช่ไหมฮะ โอ้โห4เพราะเคยโดนแล้วโอ้โห สงสัยมึงไม่เคยโดนเตะไข่หรือมึงไม่เคยโดนมีดปาดสินะ ทุกอันไม่ค่อยเจ็บนะอันนี้ก็ สุดยอดครับไม่ค่อยเจ็บดีมากเลยไอ้น้อง4หัวเราะ4หัวเราะ4ครับพี่ชายแล้วก็1 1เจ็บสุดเตะที่ถึงกับลงไปนอน ใช่เลยฮะ4ไอ้ไม่ใช่4 1เจ็บสุด เตะทีโอ้โหผมเคยโดนครั้งหนึ่งเพื่อนแม่งเตะใครแบบดีที่ผมไม่เป็นหมันมันยังออก <laughs> มันคือมันเตะปุ๊บ คือตอนนั้นกูอยู่กลางโรงเรียนเลยกูแบบลงไปนอนอะแล้วแบบกูอย่างเงี้ยแล้วก็ ตอนนั้นขี้แงมากผมอะแบบ <laughs> คือแบบมันเจ็บจริงเว้ยทุกคนโอ้โห แต่อันที่4เนี่ย มึงเจ็บถึงตายเลยเพื่อนแต่โดนเตะไข่มึงเป็นหมันเนี่ยมึงแบบโอ๊ยทำใจไม่ได้มึงตายห่าเลยนะ <laughs> ไปกันต่อ <laughs> ต่ออันแรกร้องจากเลย ร้องจากกันดิแบบเตะปุ๊บ <laughs> จริงๆไอ้หนูจริงๆ1ปวด2เจ็บ3เฉยๆ4น้ำตาแตก จริงแต่มึงไม่ได้พูดว่า4เจ็บสุดอันนี้กูไม่ด่าอันนี้รวมให้เพราะมันคือความจริง4ร้องไห้ <laughs> โอ้ย ทุกอันครับแต่อันที่4เจ็บจนไม่มีวันลืม โอ้ย พอวันนี้พอ โอ้ย พอก่อนกูทั้งแบบ กูทั้งเหนื่อยกับพวกที่เป็น4แล้วก็แบบ กูทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งฮาอันนี้ฮานิดหน่อยนะครับแต่เหนื่อยที่แบบทำไม อ๋อคนสมัยนี้ การโดนผู้หญิงปฏิเสธเนี่ย มึงเจ็บมากขนาดถึงตายเลยเหรอวะ <laughs> คืออันนี้ผมขอเข้าสาระนะครับก่อนปิดคลิปไป <coughs> เทสไหม <laughs> นะครับก็ ไอ้4เนี่ยเราก็ไม่ได้โดนบ่อยเราไม่ต้องเก็บมาคิดครับเรามีแบบผู้หญิงบนโลกนี้มีเยอะ นะครับไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาเจ็บนะครับ คือแบบ อย่างอื่นมันเจ็บกว่ามันก็มีนะแค่โดนผู้หญิงคนเดียวบอกเลิกนะครับเราไม่เจ็บขนาดนั้นหรอกครับ ผู้หญิงเจ็บนะครับผมเข้าใจนะครับเพราะผู้หญิงโดนผู้ชายเจ็บอันนี้ผู้หญิงถึงตายได้จริงๆนะครับเพราะแบบ ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่ยอมเสียสละไง ผู้หญิงอะยอมเขาแบบตายได้จริงแต่ผู้ชายที่แบบว่ามึงบอกว่า4 4 4เจ็บเนี่ย กูไม่เชื่อพวกมึงหรอกว่า4จะเจ็บจริงนะครับก็คลิปนี้ไม่ดราม่านะครับก็ผมทำเพื่อความสนุกแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เฉยๆนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ มึงก็ลองไปอ่านคอมเมนต์ดีๆก็แล้วกันลองคิดดีๆว่าโดนเตะไข่มึงเจ็บวันที่4หรือเปล่า <laughs> โอเคก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ